สวัสดีครับในตอนที่แล้วครับเรานั้นได้รู้ถึงที่มาที่ไปและจุดเริ่มต้นของสำนักหุบเขาปีศาจแห่งนี้กันไปแล้วใช่ไหมครับและในวันนี้ครับเราจะมาดูกันต่อถึงศิษย์เอกทั้งสองคนของสำนักหุบเขาปีศาจแห่งนี้ครับซึ่งก็คือซุนปินและก็ผางเจี้ยนซึ่งเรื่องราวของศิษย์เอกทั้งสองคนนี้จะน่าสนใจแค่ไหนก็เชิญรับฟังกันได้เลยครับ ในบรรดาลูกศิษย์ของสำนักหุบเขาปีศาจนี่ครับ มีลูกศิษย์ฝ่ายบู๊อาวุโสอยู่2คนครับนั่นก็คือซุนปินและก็ผางเจี้ยนซึ่งทั้งสองคนนี้ครับก็ได้ศึกษาตำราพิชัยสงคราม ตัวของผางเจี้ยนนั้นเป็นชาวเมืองเว่ยครับเขานั้นตั้งใจมาเรียนพิชัยสงครามโดยเฉพาะส่วนซุนปินนั้นเป็นหลานปู่ของซุนวูครับเขานั้นเป็นเด็กกำพร้าเมื่อตอนที่อายุได้4ขวบนั้นแม่ของเขาก็เสียชีวิตครับ พออายุได้9ขวบก็มาเสียบิดาไปอีกจากนั้นครับซุนปินจึงได้มาอาศัยอยู่กับซุนเคี้ยวที่เป็นอาที่รับราชการเป็นไต้หูของฉีคังกงที่เมืองฉีต่อมาครับฉีคังกงนั้นได้ถูกย้ายไปที่เมืองไห่เสียงซุนเคี้ยวนั้นก็อพยพครอบครัวติดตามไปครับทำให้ตระกูลซุนนั้นต้องพลัดพรากกันไปและพออยู่ได้ไม่นานครับ ที่เมืองไห่เสียงนั้นก็เกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมาครับซุนเคี้ยวและลูกชายของเขาคือซุนเพ้งกับซุนเตาะได้พาซุนปินนั้นหนีไปอยู่กับก๊กจิวครับหลังจากนั้นไม่นานครับที่ก๊กจิวนั้นก็เกิดโรคระบาดอีกซุนปินนั้นจึงไปเป็นคนรับใช้อยู่บ้านเศรษฐีนอกเมืองก๊กจิวเขาจึงจำเป็นต้องพลัดพรากจากอาและก็พี่ชาย และเมื่อซุนปินนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ครับก็ได้รู้จากเพื่อนบ้านว่าซินแสกุยกูเป็นผู้ที่มีความรู้สูงซุนปินนั้นจึงมีจิตเลื่อมใสครับเลยดันด้นเดินทางมาขอเล่าเรียนที่หุบเขาปีศาจ ซุนปินนี้ครับมีความปรารถนาอย่างมากครับที่จะเรียนวิชาฝ่ายบุญกับซินแสกุยกูแต่โชคชะตานั้นก็นำพาให้เขาต้องมาเรียนพิชัยสงคราม ทีนี้เรามาดูฝ้าของผังเจี้ยนกันบ้างครับตัวของผังเจี้ยนครับได้ศึกษายุทธวิธีสงครามอย่างมุมานะอยู่หลายปีเลยทีเดียวครับโดยที่เขาเชื่อมั่นว่าตัวเองนั้นมีความเชี่ยวชาญในการศึกและอยู่มาวันหนึ่งครับเมื่อตัวของผังเจี้ยนเดินทางลงไปตักน้ำที่เชิงเขาผังเจี้ยนนั้นก็ได้ยินเสียงคนเดินทางนั้นพูดกันว่า ก๊กเว่ยทุ่มเทเงินทองชักชวนนักปราชญ์แสวงหาแม่ทัพและสมุหนายกมาบริหารบ้านเมืองพอผังเจี้ยนได้ยินแบบนี้ครับก็รู้สึกตื่นเต้นจิตใจหวั่นไหวขึ้นมาทันทีเมื่อตัวเขากลับมาครับก็ต้องการอำลาจากหุบเขาปีศาจไปรับราชการกับก๊กเว่ยแต่เขานั้นก็ต้องลังเลใจครับด้วยที่เกรงว่าซินแสกุยกูนั้นจะไม่อนุญาตให้ตนเองไปซินแสกุยกูพอลองพิเคราะห์ดูแล้วก็ล่วงรู้ในเจตนาครับจึงเอ่ยกับผังเจี้ยนว่า โอกาสมาถึงแล้วไฉนไม่ลงไปจากดอยไปแสวงหาความร่ำรวยและยศถาบรรดาศักดิ์ ผังเจี้ยนครับพอได้ยินคำพูดของซินแสกุยกูตรงใจตัวเองก็จึงคุกเข่าครับแล้วก็บอกว่า ศิษย์นั้นก็มีความคิดเช่นเดียวกันนี้แหละแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจก็เลยไม่ทราบว่าการเดินทางนี้จะสมปรารถนาหรือไม่ พอได้ยินดังนั้นครับซินแสกุยกู ก็จึงให้ผังเจี้ยนนั้นไปเด็ดดอกไม้บนภูเขามาให้ช่อหนึ่งครับเพื่อที่จะทำนายเสี่ยงโชคชะตาพอผังเจี้ยนครับออกจากสำนักขึ้นภูเขาไปเพื่อค้นหาดอกไม้แต่หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอครับเนื่องจากว่าตอนนั้นเป็นเดือน 6 ซึ่งเป็นฤดูแล้งครับต้นไม้ใบไม้ในป่านั้นก็กำลังเหี่ยวแห้ง ตัวของผังเจี้ยนเลยไม่อาจหาดอกไม้ได้ผังเจี้ยนนั้นเที่ยวค้นหาอยู่เป็นเวลานานครับแล้วก็ได้พบดอกหญ้าเพียงแค่หนึ่งต้นที่ชื่อว่าต้นแนะหยีเหลงผังเจี้ยนนั้นเลยถอนทั้งต้นแล้วก็รากขึ้นมาครับแล้วก็นำไปมอบให้ซินแสกุยกูแต่ตัวของเขานั้นก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าไอ้เจ้าดอกหญ้านี้เนี่ยมันดอกเล็กเบาบางไม่ได้แข็งแรงใหญ่โตเลยแต่หากนำไปเสี่ยงทายอาจจะได้ผลที่ไม่ดีตัวของผังเจี้ยนจึงโยนทิ้งดอกไม้นี้ไปครับแล้วก็เที่ยวค้นหาดอกไม้ใหม่แต่ตัวของเขาครับก็ไม่สามารถหาดอกไม้อื่นได้ผังเจี้ยนครับจึงจำเป็นต้องหวนกลับมาเก็บดอกหญ้าดอกเดิมเอาไว้ในแขนเสื้อแล้วก็กลับมารายงานกับซินแสกุยกูว่าป่าดอยในยามนี้เป็นฤดูแล้งครับอาจารย์ต้นไม้ผลัดใบไม่มีดอกไม้เลย ซินแสกุยกูนั้นก็เลยกล่าวว่าก็ในเมื่อไม่มีดอกไม้แล้วในแขนเสื้อเจ้านั้นเป็นสิ่งใดกันล่ะ ผังเจี้ยนนั้นไม่อาจปิดบังอาจารย์เขาได้ครับก็จึงกล่าวว่าดอกไม้หน้าแล้งมิอาจหาได้ข้าจึงเก็บดอกหญ้ามาแทนแล้วก็ยื่นดอกหญ้าให้กับซินแสกุยกูดอกหญ้านี่ครับถูกถอนทิ้งตากแดดไว้จึงเหี่ยวโรยไปครึ่งหนึ่งซินแสกุยกูนั้นกำดอกหญ้าเอาไว้ในมือหลับตาอยู่พักหนึ่งครับแล้วก็ลืมตาทำนายว่าดอกหญ้านี้มีชื่อว่าลูกพวนล้อมม้าดอกหนึ่งมีกลีบดอกอยู่12กลีบ จะเป็นจำนวนปีที่ดวงชะตาเจ้ารุ่งเรืองที่ก๊กเว่ยชื่อภูเขาและชื่อดอกหญ้าบอกว่าไปรับราชการที่ก๊กเว่ยจะรุ่งเรืองมียศสูงดอกหญ้าเหี่ยวโรยครึ่งช่อนี้หมายความว่าชีวิตครึ่งแรกนั้นจะรุ่งโรจน์แต่ชีวิตครึ่งหลังนั้นจะร่วงโรยเพราะการกระทำของตนเองดังนั้นเมื่อรับราชการที่ก๊กเว่ยเจ้าต้องรักษาคุณธรรมไม่อิจฉาริษยาจนไปทำร้ายผู้อื่นมิฉะนั้นวิบากกรรมจะย้อนกลับมาสู่ตนเองเจ้าต้องจดจำเอาไว้ให้ดี หลังจากที่ตัวของผังเจี้ยนนั้นได้ยินคำทำนายแล้วครับก็คำนับซินแสกุยกูแล้วก็กล่าวว่าศิษย์ขอน้อมรับคำสอนสั่งซินแสกุยกูจึงมอบคำทำนายสุดท้ายว่า พบแพะจะรุ่งเรืองพบม้าจะมีภัยผังเจี้ยนนั้นเอาผ้าแพรที่เขียนคำทำนายของซินแสกุยกูคาดเอวแล้วก็อำลา ส่วนซินแสกุยกูนั้นก็ได้แต่ถอนใจครับมองตามหลังผังเจี้ยนก้าวออกจากสำนักจนลับตา ซึ่งในระหว่างที่ตัวของผังเจี้ยนนี่ครับเดินทางออกจากสำนักหุบเขาปีศาจตัวของซุนปินนั้นก็มาเดินส่งผังเจี้ยนลงเชิงเขาครับและระหว่างทางนั้นผังเจี้ยนก็พูดกับซุนปินว่า ข้ากับพี่ท่านเป็นพี่น้องร่วมสาบานกันตลอดเวลาที่ศึกษาอยู่ที่นี่ก็ได้อาศัยพี่ท่านช่วยอบรมสั่งสอน หากข้าเดินทางไปรับราชการที่ก๊กเว่ยครั้งนี้มีความสำเร็จก้าวหน้าจะมีหนังสือมาถึงพี่ท่านให้คนมารับไปทำราชการด้วยกัน ซุนปินได้ฟังแบบนี้ครับก็ซาบซึ้งสิครับก็เลยบอกกับศิษย์ร่วมสำนักว่า ข้าเองก็ไม่ได้มีญาติพี่น้องไม่ได้มีที่พึ่งพิงอาศัยทุกวันนี้ก็ได้อาศัยหุบเขาปีศาจกินอยู่เล่าเรียนไม่รู้ที่จะไปต้องขอขอบคุณน้องท่านยิ่งนัก ตัวของผังเจี้ยนก่อนแยกจากกันนั้นก็ได้เอ่ยคำสาบานกับซุนปินว่า ถ้าข้านั้นผิดคำพูดก็ขอให้ตายภายใต้คมลูกเกาทันหมื่นดอก ซุนปินพอได้ฟังแบบนี้ก็ร้องไห้กับผังเจี้ยนครับและเมื่อกลับมาพบกับซินแสกุยกูซินแสกุยกูนั้นก็เห็นคราบน้ำตาบนใบหน้าของซุนปินจึงรู้ว่าซุนปินนั้นรักและก็อาลัยที่ผังเจี้ยนนั้นจากไปซินแสกุยกูจึงบอกว่าผังเจี้ยนรีบจากไปเร็วเกินไปยังไม่บรรลุการศึกษาธรรมะเพื่ออบรมกล่อมเกลาจิตใจน่าเสียดายนัก หลังจากที่ตัวของผังเจี้ยนครับได้เดินทางออกจากสำนักหุบเขาปีศาจไม่นานนะครับก็เป็นคืนที่ซุนปินนั้นต้องเข้าเวรปรนนิบัติดูแลอาจารย์ซินแสกุยกูนั้นได้หยิบเอาตำราเล่มหนึ่งครับออกมาจากใต้หมอนโดยกล่าวกับซุนปินว่า นี่คือคัมภีร์พิชัยสงคราม13บทของซุนวูปู่ของเจ้าซุนวูได้ใช้กลยุทธ์การศึกในคัมภีร์ทำลายกองทัพก๊กฉู่ราบคาบแล้วต่อมาก็ได้ถวายคัมภีร์นี้ให้แก่เหอลี่ที่เป็นอ๋องของก๊กอูเหอลี่นั้นเก็บซ่อนคัมภีร์ไว้ในหีบเหล็กซุกเอาไว้บนขื่อปราสาทโกโซไทไม่ให้ใครรู้ต่อมาทหารก๊กอวดได้บุกเผาปราสาทคัมภีร์ฉบับนั้นจึงสาบสูญ ข้ากับปู่ของเจ้านั้นติดต่อกันข้านั้นชักชวนปู่เจ้ามาพำนักที่หุบเขาปีศาจข้าเกรงว่าพิชัยสงครามของปู่เจ้านั้นจะสาบสูญไปจึงขอให้ปู่เจ้าถ่ายทอดคัมภีร์นี้มาและจดบันทึกขยายความด้วยตนเองความลับแห่งการศึกสงครามล้วนแต่อยู่ในคัมภีร์นี้ข้าไม่เคยมอบให้ใครบัดนี้เห็นว่าจิตใจเจ้านั้นมีเมตตาธรรมสูง ข้าจึงมอบให้เจ้านั้นศึกษาซุนปินนั้นเมื่อเห็นคัมภีร์พิชัยสงครามครับก็อดระลึกถึงผังเจี้ยนไม่ได้ครับจึงถามซินแสกุยกูไปว่า คัมภีร์กระบวนศึกนี้เหมาะสำหรับแม่ทัพเหตุไฉนอาจารย์จึงไม่ถ่ายทอดให้กับผังเจี้ยน ซินแสกุยกูครับพอได้ยินแบบนี้ก็เลยตอบซุนปินไปว่าคัมภีร์พิชัยสงครามนี้มีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์เหมาะสำหรับแม่ทัพผู้ทรงคุณธรรมผู้ประสงค์จะทำนุบำรุงแผ่นดินให้ราษฎรสงบสุขเท่านั้นและเจ้าก็คือผู้ที่สมควรจะได้สืบทอดพิชัยสงครามนี้ต่อไป ซุนปินนั้นได้เอาคัมภีร์นี้ครับไปศึกษาอย่างละเอียดตอนไหนที่ติดขัดครับก็ไต่ถามกับซินแสกุยกูจนได้คำตอบที่ชัดเจนซุนปินนั้นอ่านท่องจำทั้งวันทั้งคืนครับผ่านไป3วันซินแสกุยกูก็เลยเรียกเข้ามาสอบถามแต่ละบทซุนปินนั้นก็สามารถตอบได้อย่างคล่องแคล่วไม่ตกหล่นเลยแม้แต่ตัวเดียวครับ ซินแสกุยกูนั้นยินดีอย่างมากครับ เลยบอกกับซุนปินว่าเจ้านั้นตั้งใจศึกษาเช่นนี้ถือได้ว่าปู่เจ้านั้นไม่ได้ตายเปล่าแล้วจากนั้นครับซินแสกุยกูก็เรียกเอาคัมภีร์คืนมาจากซุนปินเก็บรักษาเอาไว้เป็นความลับไว้ในหุบเขาปีศาจแต่คัมภีร์พิชัยสงครามซุนวู13บทที่สาบสูญนั้นก็ได้ถูกซุนปินจดจำเอาไว้จนหมดสิ้นแล้วก็ได้นำไปใช้ในการศึกของแผ่นดินคัมภีร์พิชัยสงคราม13บทของซุนวูจึงได้ถูกถ่ายทอดสืบเอาไว้ในแผ่นดินนั่นเอง ทีนี้ครับเรากลับมาดูผังเจี้ยนกันอีกทีครับหลังจากที่ผังเจี้ยนนั้นลงจากเขาไปแล้ว แล้วก็เดินทางเข้าก๊กเว่ยครับเขานั้นอาศัยว่าตนเองนั้นเป็นคนเมืองเว่ยครับจึงเข้าพบกับสมุหนายกเฮงช่อให้ช่วยพาตัวเองนั้นเข้าพบกับเว่ยหุยอ๋องเจ้าเมืองก๊กเว่ยในขณะนั้นครับเป็นเวลาอาหารพอดีพ่อครัวนั้นได้นำแพะตุ๋นมาไว้ที่โต๊ะส่งกลิ่นหอมผังเจี้ยนนั้นเมื่อเห็นเนื้อแพะก็แอบดีใจครับเพราะตรงกับคำทำนายของซินแสกุยกูว่าพบแพะตนเองจะเจริญรุ่งเรือง เว่ยหุยอ๋องครับเลยถามถึงความรู้ที่เรียนมาของผังเจี้ยนผังเจี้ยนนั้นจึงตอบเว่ยหุยอ๋องไปว่า ข้าพเจ้านั้นร่ำเรียนมาจากสำนักหุบเขาปีศาจชำนาญหลักการใช้ทหารต่อสู้สามารถจัดขบวนทัพพยุหะเข้าโจมตียึดอีก6ก๊กคือก๊กฉีก๊กฉินก๊กชู่ก๊กฮั่นก๊กเอี้ยนและก๊กเจ้าได้เหมือนอยู่ในฝ่ามือเมื่อถึงวันนั้นก็จะรวบรวมทั้งแผ่นดินได้แม่เว่ยหุยอ๋องครับพอได้ฟังวาจาที่ห้าวหาญนี้ก็ดีใจครับจึงแต่งตั้งผังเจี้ยนนั้นเป็นทั้งแม่ทัพใหญ่แล้วก็กุนซือผังอินลูกชายผังชังแล้วก็ผังเหมาหลานชายก็ต่างได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพรอง ผังเจี้ยนนี่ครับเมื่อมาบัญชาการกองทัพเว่ยแล้วก็กำหนดให้มีการฝึกทหารสอนเพลงอาวุธแล้วก็ฝึกหัดจัดกระบวนรบทุกวันครับเมื่อกองทัพเว่ยเข้มแข็งก็รีบกรีธาทัพ10 หมื่นคนครับลุกลานก๊กเล็กๆที่อยู่ข้างเคียงก๊กเว่ยผังเจี้ยนนั้นโจมตีก๊กซ่งทหารก๊กซ่งนั้นออกมาปะทะก็พ่ายแพ้ทุกครั้งจึงยอมแพ้เมื่อก๊กซ่งยอมแพ้ครับก๊กลู่ก๊กอ้วยแล้วก็ก๊กแต้ก็พากันมาเข้าเฝ้าครับแล้วก็อ่อนน้อมต่อเว่ยหุยอ๋อง เมื่อก๊กฉียกบุกลุกชายแดนผังเจี้ยนก็นำทัพเข้าโจมตีได้รับชัยชนะอีกทำให้ผังเจี้ยนนั้นมีความภูมิใจครับแล้วก็โอ้อวดตัวเองอยู่เสมอ เดี๋ยวผมขอพักเรื่องของผังเจี้ยนเอาไว้แป๊บหนึ่งนะครับทีนี้เราย้อนกลับมาดูที่หุบเขาปีศาจกันอีกครั้งหนึ่งครับ ซินแสบักเต็กครับเขานั้นได้ท่องเที่ยวผ่านมาที่หุบเขาปีศาจครับก็เลยได้ถือโอกาสเยี่ยมเยียนซินแสกุยกูอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อพบกับซุนปินนั้นก็จึงร่วมสนทนากันและก็เกิดถูกใจขึ้นมาซินแสบักเต็กนั้นนึกชอบใจครับในความมีอัธยาศัยและก็สติปัญญาของซุนปินจึงชวนให้ซุนปินนั้นออกไปทำงานซุนปินจึงบอกกับซินแสบักเต็กว่า มีศิษย์ผู้น้องชื่อผังเจี้ยนรับราชการที่ก๊กเว่ยวันใดที่ประสบความสำเร็จก็คงจะกลับมาชักชวนสนับสนุนซินแสบักเต็กครับพอได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกกับซุนปินว่ายามนี้ผังเจี้ยนได้เป็นแม่ทัพใหญ่ก๊กเว่ยตัวข้าจะแอบเดินทางไปก๊กเว่ยเพื่อหยั่งใจผังเจี้ยนก่อน พอซินแสบักเต็กครับมาถึงก๊กเว่ยก็ได้ยินกิตติศัพท์คุยโวโอ้อวดตนเองของผังเจี้ยนครับตัวของซินแสบักเต็กครับจึงรู้ทันทีว่าผังเจี้ยนนั้นไม่ต้องการซุนปินครับสักพักหนึ่งครับซินแสบักเต็กก็จึงเข้าเฝ้าคำนับเว่ยหุยอ๋องเพื่อขออำลากลับแต่ด้วยที่ว่ากิตติศัพท์ของหุบเขาปีศาจครับและก็ชื่อเสียงของซินแสบักเต็กทำให้เว่ยหุยอ๋องนั้นเสด็จมาต้อนรับถึงเชิงบันไดเว่ยหุยอ๋องนั้นสอบถามแล้วก็ขอความรู้จากซินแสบักเต็กแล้วก็ชักชวนให้อยู่ช่วยราชการที่ก๊กเว่ย ตัวของซินแสบักเต็กนั้นปฏิเสธเว่ยหุยอ๋องครับและบอกกับเว่ยหุยอ๋องว่าตัวข้านั้นเป็นเพียงหมอรักษาคนป่วยไข้ ไม่อาจรับใช้ท่านอ๋องได้เต็มที่ซุนปินหลานชายของซุนวูนั้นมีสติปัญญาสูงส่งยิ่งนักรอบรู้พิชัยสงครามสมควรเป็นแม่ทัพใหญ่ที่แท้จริงขณะนี้ซ่อนตัวอยู่ที่หุบเขาปีศาจพอเว่ยฮุยอ๋องได้ยินแบบนี้ครับก็อดดีใจไม่ได้สิครับก็เลยถามซินแสบักเต็กไปว่าเมื่อเรียนที่สำนักหุบเขาปีศาจก็ย่อมเป็นเพื่อนร่วมสำนักกับผังเจี้ยน ท่านว่าผู้ใดเหนือกว่ากัน โอ้โหทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยครับซินแสบักเต็กนั้นก็เลยบอกกับเว่ยฮุยอ๋องไปว่าซุนปินนั้นได้รับถ่ายทอดคัมภีร์พิชัยสงครามลี้ลับของซุนวูแต่เพียงผู้เดียวอย่าว่าแต่ผังเจี้ยนเลยทั่วทั้งแผ่นดินก็ไม่มีใครจะเปรียบเทียบได้ เมื่อซินแสบักเต็กกลับไปครับเว่ยฮุยอ๋องนั้นก็จึงเรียกผังเจี้ยนมาถามทันทีว่า ท่านนั้นมีเพื่อนร่วมสำนักซุนปินที่ได้รับถ่ายทอดคัมภีร์พิชัยสงครามของซุนวูสติปัญญานั้นทั่วทั้งแผ่นดินไม่อาจเทียบได้ไฉนท่านจึงไม่เรียกตัวมาพอผังเจี้ยนได้ยินเว่ยฮุยอ๋องพูดออกมาแบบนี้ครับก็เลยตอบแบบเลี่ยงๆไปว่า ข้าน้อยรู้ถึงสติปัญญาของซุนปินดีแต่ซุนปินนั้นเป็นคนก๊กฉีแม้รับราชการแล้วก็อาจคิดถึงก๊กฉีก่อนก๊กเว่ยจึงทำให้ไม่กล้ากราบทูลเสนอแนะแต่ตัวของเว่ยฮุยอ๋องครับก็อยากได้ซุนปินมาร่วมงานเหลือเกินครับจึงบอกกับผังเจี้ยนไปว่าทุกวันนี้ในราชสำนักของเรานั้นมีขุนนางมาจากต่างเมืองต่างแคว้นมากมายผู้ใดซื่อสัตย์ดีมีความสามารถก็จะชุบเลี้ยงให้เจริญก้าวหน้าผู้ใดกระทำผิดก็จะลงอาญาบุรุษผู้ทรงปัญญาจะยอมตายให้กับผู้ที่รู้ใจตนไม่ต้องจำเพาะเป็นคนก๊กเราจึงจะใช้การได้ข้าต้องการพบกับซุนปินพอเว่ยฮุยอ๋องพูดออกมาแบบนี้ครับผังเจี้ยนก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากน้อมรับคำบัญชาแล้วก็เชิญซุนปินมาแต่ในใจของผังเจี้ยนนั้นคิดว่าอำนาจทางทหารของก๊กเว่ยนั้นอยู่ในมือตนแล้วและก็จะไม่ยอมให้ซุนปินนั้นมาแย่งไปเป็นอันขาดผังเจี้ยนนั้นจึงนึกวางแผนโอนอ่อนและค่อยกีดกันทำร้ายในภายหลังและหลังจากนั้นไม่นานครับผังเจี้ยนก็ได้เขียนหนังสือเชิญให้ซุนปินมาก๊กเว่ยตามพระราชประสงค์ของเว่ยฮุยอ๋อง พอซุนปินครับได้รับหนังสือเชิญจากก๊กเว่ยที่มีใจความว่า ผังเจี้ยนอาศัยการอบรมของท่านพี่จนได้เป็นแม่ทัพรับใช้เว่ยฮุยอ๋องยังรำลึกถึงคำพูดที่ให้เกื้อหนุนกันบัดนี้ข้าได้ให้ขุนนางนำทอง10แท่งหนัก25ตำลึงมาคำนับเชิญท่านไปรับราชการขอให้ท่านรีบเดินทางมาร่วมวางแผนสร้างผลงานตามที่เราต่างสัญญากันไว้พออ่านจบครับซุนปินนั้นก็เอาหนังสือไปให้ซินแสกุยกูดูซินแสกุยกูนั้นพอเห็นข้อความในหนังสือไม่มีอักษรถามถึงสารทุกข์สุขดิบของอาจารย์หรือลูกศิษย์คนใดในสำนักหุบเขาปีศาจแม้แต่คนเดียวจึงรู้ทันทีครับว่าผังเจี้ยนนั้นมีนิสัยหยิ่งยโสไม่ซื่อตรงลืมบุญคุณหากแม้ว่าซุนปินนั้นไปก๊กเว่ยตามคำเชิญก็จะเป็นอันตรายได้แต่เนื่องจากที่ว่าทหารที่มาส่งหนังสือนั้นได้รอรับตัวซุนปินไปด้วยรถม้าที่มาเชิญนั้นก็เป็นรถสูงศักดิ์เทียมด้วยม้า4ตัวซินแสกุยกูจึงไม่อาจยับยั้งการมาเชิญตัวซุนปินในครั้งนี้ได้ แต่ก่อนที่ซุนปินจะไปครับซินแสกุยกูก็ได้ใช้ให้ซุนปินนั้นไปเก็บดอกไม้ที่เกิดตามภูเขามาเพื่อเสี่ยงทายทำนายโชคชะตาในการลงเขาในครั้งนี้ ซุนปินนั้นเห็นบนโต๊ะของซินแสกุยกูนั้นมีดอกเบญจมาศสีเหลืองปักอยู่ในแจกันที่เก็บมาเอาไว้บูชาด้วยความที่ซุนปินนั้นรีบเร่งที่จะเดินทางครับจึงดึงดอกเบญจมาศออกมาแล้วก็เห็นปลายก้านเก่าดำจึงหักออกแล้วก็ยื่นให้ซินแสกุยกูซินแสกุยกูครับพอรับดอกไม้แล้วและถือเอาไว้ในมือพักหนึ่งจึงส่งคืนให้ซุนปินแล้วก็นำกลับมาปักกลับลงแจกันเช่นเดิมจากนั้นครับซินแสกุยกูก็จึงเริ่มคำทำนายโดยบอกกับซุนปินว่า เบญจมาศกิ่งนี้เจ้าหักปลายก้านทิ้งแล้วปักกลับที่เดิมกลีบดอกเบญจมาศดอกนี้ร่วงโรยไม่สมบูรณ์แต่สีสันยังสดใสอยู่ดังนั้นการที่เจ้าเดินทางไปเมืองเว่ยครั้งนี้อาจจะประสบอันตรายสูญเสียเท้าจนแทบเอาชีวิตไม่รอดต่อเมื่อได้กลับสู่ดินแดนมาตุภูมิจึงค่อยมีชื่อเสียงและเป็นสุขหลังจากที่ทำนายเสร็จครับซินแสกุยกูจึงหยิบผ้าแพรมาเขียนหนังสือ3คำแล้วก็พับเก็บใส่ถุงแพรมอบให้ซุนปินพลางกำชับว่าเมื่อตกอับคับขันจึงค่อยเปิดดูตัวของซุนปินครับด้วยความที่รีบเก็บข้าวของเสื้อผ้าลงย่าม ตัวของเขานั้นเลยไม่ได้ใส่ใจในคำพยากรณ์ของซินแสกุยกูสักเท่าไหร่ครับ ได้แต่รับถุงแพรเหน็บเอาไว้แล้วก็กราบไหว้ลาอาจารย์ขึ้นรถม้าติดตามขุนนางของเว่ยหุยอ๋องลงจากภูเขาเดินทางสู่ก๊กเว่ยและในขณะที่ตัวของซุนปินนั้นกำลังร่ำลาซินแสกุยกูครับโซฉินและจางยี่ก็อยู่ด้วยทั้งคู่นั้นต่างมีสีหน้าชื่นชมยินดีครับเมื่อซุนปินจากไปโซฉินและจางยี่นั้นปรึกษาหารือกันเสร็จแล้วก็บอกกับซินแสกุยกูว่าอยากจะขอลากลับไปเพื่อแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศในเมืองเช่นกันศิษย์เอกสองคนในฝ่ายบูนั้นได้จากไปแล้วครับทีนี้ศิษย์เอกทั้งสองคนในฝ่ายบุญก็กำลังจะจากไปอีกซินแสกุยกูนั้นได้ฟังแบบนี้ก็ได้แต่ถอดถอนใจครับเพราะรู้ว่ายังไงก็คงขัดขวางไม่ได้เลยกล่าวกับทั้งสองคนว่า ท่านทั้งสองนี้เราถ่ายทอดวิชาความรู้ทางฝ่ายบุญไปอันมากหวังจะให้ปฏิบัติธรรมรักษาสัตว์อีกสักระยะหนึ่งเมื่อถึงกาลอันควรค่อยลงจากเขาเข้าเมืองไปบริหารบ้านเมืองบำบัดทุกข์ให้แก่ประชาราษฎรบัดนี้จิตใจไม่ได้นิ่งสงบ ด้วยต้องการเป็นขุนนางในเมืองข้าก็คงไม่อาจขัดความประสงค์ของเจ้าที่ปรารถนาจะเป็นขุนนาง ชีวิตขุนนางในเมืองไฉนจะเปรียบได้กับเซียนในหุบเขา ซินแสกุยกูครับภายหลังเมื่ออนุญาตให้โซฉินและจางยี่ลงจากภูเขาก็ตัดสินใจปิดสำนักหุบเขาปีศาจโดยที่ว่าศิษย์รักทั้ง4คนนั้นก็ต่างออกไปเผชิญโชคในเมืองกันหมดอีกทั้งตนเองนั้นก็ได้สร้างลูกศิษย์มารับใช้ประชาชนและดินแดนสมเจตนาแล้วซินแสกุยกูครับเมื่อลงจากเขาก็ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวไปยังโพ้นทะเลดินแดนเกาะพงเต้าที่ชาวจีนเชื่อว่าเป็นแหล่งพำนักของเซียน ซึ่งนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของซุนปินและก็ผางเจี้ยน แต่นี่ก็ยังไม่ใช่เรื่องราวทั้งหมดของสองคนนี้นะครับ เพราะนี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เดี๋ยวในตอนหน้าครับเราจะมาดูกันต่อครับ ว่าหลังจากที่ตัวของซุนปินนั้น เดินทางมาถึงก๊กเว่ยแล้ว เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เรื่องราวของศิษย์น้องและศิษย์พี่จากสำนักหุบเขาปีศาจสองคนนี้ จะตื่นเต้นเร้าใจแค่ไหน ยังไงถ้าไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้นะครับสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอขอบคุณมากสำหรับการรับชม สวัสดีครับ